ทุกคนทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะในรายการ เอ็ม ที ซี Gear Review โดย อี พี นี้ก็อยู่กับส้ม เอ็ม ที ซี นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ส้มก็จะมารีวิวหมวกกันน็อค Torc รุ่น T1 สี Silver Mega Flake ค่ะ มาดูกันว่าส้มจะมีอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง และเจ้าหมวก Torc Helmet ใบนี้หน้าตาเป็นยังไง และมีความพิเศษยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ว้าว นี่นะคะ บอกเลยว่าสิ่งแรกที่เห็นคือสีสวยโดดเด่นสะดุดตามากเลยค่ะ หมวก Torc T1 ใบนี้นะคะ เป็นหมวกเต็มใบสัญชาติอเมริกา ที่สำคัญนะคะ เขาผ่านมาตรฐานระดับโลกมาแล้วด้วย ก็คือมาตรฐาน DOT นั่นเอง เพื่อนๆจะเห็นได้ที่หลังหมวกใบนี้นะคะ แล้วก็เขาผ่านมาตรฐาน อี ซี อาร์ สองสองจุดศูนย์หก ค่ะ และยังผ่านมาตรฐานมกไทยอีกด้วย ดีไซน์ใบนี้นะคะ เป็นหมวกสไตล์เรโทรวินเทจนะคะ แล้วก็เป็นหมวกแบบ full face เต็มใบ ซึ่งหมวกใบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์สาย classic bike modern bike อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และในส่วนถัดไปนะคะ สิ่งที่โดดเด่นสะดุดตามากๆเลย ก็คือเรื่องสีของเจ้าหมวกใบนี้ ซึ่งมันก็ตรงกับชื่อนะคะ กับเจ้า T1 Silver Mega Flake ใบนี้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าเป็นสีเงินเมทัลลิก แล้วก็มีความ Mega Flake ก็คือเขาให้glitter มาเยอะจัดเต็มมากๆ แล้วก็เพิ่มความเท่ไปอีกด้วยลายไฟแบบรอบใบเลย ถ้าใส่ออกไปโดนแดดแล้วบอกเลยว่ามันจะแวววาวระยิบระยับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ emblem รูปตัว T ที่มาจากชื่อแบรนด์ Torc Helmet นั่นเอง จะมีติดไว้ตรงกลางด้านหน้าของหมวก ใส่ใบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจออกไปบอกเลยหนุ่มๆต้องหันมามองแน่เลยค่ะ สาวๆคนไหนที่กลัวว่าใส่หมวกทรงนี้แล้วหัวจะดูโตนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าแบรนด์ Torc เนี่ยเขาทำหมวกมาให้ตรงสเปค ตรงไซส์แน่นอน ส้มก็ได้ไปทดลองใส่จริงๆมาแล้ว ไม่ได้ดูหัวโตเลยค่ะ ตรงปกไม่จกตานะคะ โอเคค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ ส้มจะพูดถึงเรื่องสเปคของเจ้าหมวก Torc T1 ใบนี้กัน เริ่มมันที่วัสดุตัวเปลือกหมวกก่อนเลยนะคะทำมาจากไฟเบอร์กลาสไทย composite shell ค่ะ เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา มีความทนทานค่ะ เนื่องจากเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะคะ จุดแรกที่จะมีการสัมผัสเลยก็คือเปลือกหมวกด้านนอกนี้เอง เขาได้ใช้วัสดุไฟเบอร์กลาสบอกเลยว่าทนทานต่อการกระแทก มีน้ำหนักเพียง หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย กรัมเท่านั้น ถือว่าไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะเขาก็จะทำมาให้ สอง ขนาด ขนาดแรกนะคะ ก็จะเป็นสำหรับไซส์ S และไซส์ M ขนาดที่ สอง ก็จะเป็นสำหรับไซส์ L และ เอ็กซ์ แอล ค่ะ shell size ขนาดแรกนะคะทำมาเพื่อรองรับนวมภายในไซส์ S และไซส์ M ส่วนอีกขนาดนะคะ ก็รองรับนวมภายในไซส์ L และ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ซึ่งส้มเองใส่ไซส์ S นะคะ เพราะส้มเป็นคนหัวเล็ก แล้วก็เป็นคนตัวเล็กค่ะ บอกเลยว่าหมวกใบนี้เขาทำมาตอบโจทย์สำหรับสรีระศีรษะของคนได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะศีรษะเล็กหรือใหญ่ยังไงก็ตอบโจทย์มีไซส์ให้เลือกแน่นอนค่ะ และในส่วนถัดไปนะคะ เขาให้ช่องระบายอากาศด้านหน้าเป็นช่องรับลมมาถึง สี่ ช่องเลยค่ะ อยู่ด้านบนหน้าผาก สอง ช่อง แล้วก็ตรงคางอีก สอง ช่อง ซึ่งช่องรับลมของเจ้าหมวกใบนี้นะคะ มีกลไกสวิตช์เปิดปิดมาให้เราด้วยค่ะ สะดวกต่อการเปิดปิดมากๆเลย แล้วก็ดีไซน์เขาก็ทำออกมาได้เท่ตามสไตล์หมวกวินเทจใบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีช่องระบายอากาศออกค่ะ ก็จะให้ด้านหลังมาถึง สี่ ช่องเหมือนกันค่ะ หลังศีรษะ สอง และท้ายทอยอีก สอง โดยลมก็จะเข้าด้านหน้านะคะ แล้วก็เข้าไปหมุนโฟลว์อากาศอยู่ด้านใน แล้วก็ออกไปด้านหลังถ่ายเทอากาศได้ดีไม่ร้อน ตอบโจทย์กับสภาพอากาศร้อนๆแบบบ้านเรา มั่นใจได้เลยค่ะว่าหมวกใบนี้ระบายอากาศได้ดีมากๆแน่นอนค่ะ และในส่วนถัดไปนะคะ เราก็จะมาพูดถึงชิลใสกันลมด้านหน้าอันนี้นะคะ ซึ่งทางแบรนด์เขาก็ให้ชิลใสมา หนึ่ง อันค่ะ ฟังก์ชันการเปิดปิดนะคะ ก็ใช้งานง่ายค่ะ เปิดปิดสะดวกง่ายต่อการใช้งาน เพราะว่าเนื่องจากตัวจับตัวยึดตรงนี้ค่ะ มันไม่เล็กหรือว่ามันไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เราก็จะเปิดหรือปิดได้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันการใช้งานของชิลวันนี้นะคะ เขามีฟังก์ชันการล็อกชิลไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเราแค่ทำการล็อกปุ่มลงไปนะคะ เราก็จะเปิดชิลไม่ได้แล้วค่ะ นี่ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับการขับขี่ที่มีความเร็วสูง เพื่อที่จะไม่ให้ลมมันงัดชิลขึ้นมาในขณะขับขี่ได้ค่ะ ถ้าอยากปลดล็อกก็ง่ายๆนะคะ แค่ดันมันขึ้นมา เราก็จะสามารถเปิดได้ปกติ แบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ชิลตัวนี้ยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือเขามี Anti Fog และ Anti Scratch ให้ด้วยค่ะ โดย Anti Fog นะคะ เขาจะเคลือบสารกันฝ้าไว้ข้างใน เวลาเราขับรถไปที่เย็นๆนะคะ ฝ้าก็จะไม่ขึ้นขณะขับขี่ด้วยค่ะ ทำให้เราขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วน Anti Scratch นะคะ ก็จะอยู่ด้านนอกตรงนี้นะคะ ป้องกันเวลาเราขับขี่แล้วมีแมลงมาพุ่งชนหรือเศษกิ่งไม้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่เกิดรอยที่ชิลด้านหน้าด้วยค่ะส่วนถัดไปนะคะ ที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของการใส่หมวกกันน็อคค่ะ ก็คือสายรัดคางค่ะ เขาให้สายรัดคางแบบดีดีลิงมานะคะ เป็นห่วงสองชั้นแบบนี้ และยังมีแบ็คล็อกเก็บสายเพื่อป้องกันไม่ให้สายหลุดอีกหนึ่งชั้นด้วยนะคะ เพื่อนๆคงรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าสายรัดคางแบบดีดีลิงเนี่ยผ่านมาตรฐานการรับรองระดับโลกมาแล้ว มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน และในส่วนสุดท้ายนะคะที่ส้มจะพูดถึงก็คือวัสดุภายในของหมวกใบนี้ เริ่มกันตั้งแต่เนื้อโฟมที่อยู่ภายใต้หมวกใบนี้นะคะ เขาใช้เนื้อโฟมแบบ อี พี เอส ที่จะช่วยซับแรงกระแทกเวลาเราเกิดอุบัติเหตุได้ดีค่ะ ต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องนวมที่อยู่ข้างในนะคะ ชิ้นส่วนของนวมด้านในนะคะ จะถูกหุ้มด้วยผ้าหนังกลับเทียมนะคะ ที่เวลาสวมใส่แล้วจะรู้สึกว่านุ่มสบายหัวมากค่ะ และชิ้นส่วนภายในยังสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้อีกด้วยนี่เดี๋ยวส้มจะลองจับให้ดูคือมันนุ่มจริงๆค่ะ โดยดีไซน์การตัดเย็บของนวมมันนี้นะคะ เขาก็จะเดินด้ายเย็บตะเข็บแบบวินเทจและเลือกใช้สีน้ำตาลเข้มให้มีกลิ่นอายความวินเทจนะคะ และภายในเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาฉลุให้เป็นรูแบบนี้เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีค่ะ เวลาเราขับขี่ไปไหนในอากาศที่ร้อนๆอ่ะไม่ต้องห่วงเลยว่าอากาศจะไม่ถ่ายเท และภายในนวมก็จะมีโลโก้รูปตัว T อีกหนึ่งจุดด้วยค่ะซึ่งหมวก Torc T วันนี้จะมีนวมให้เลือกปรับไซส์ได้ทุกขนาดเลย ภายในตัวหมวกก็มีช่องไว้สำหรับติดตั้งบลูทูธได้อีกด้วย ที่สำคัญหมวก Torc T วัน ใบนี้เขามี warranty ให้ถึง ห้า ปีเลย คุ้มในคุ้มไปอีกค่ะ มาถึงส่วนที่เพื่อนๆอยากรู้กันแล้วว่า feeling การใช้งานการใส่เจ้าหมวกใบนี้ ให้ความรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ไปทดลองใช้งานจริงกับเจ้าหมวก Torc T วัน ใบนี้มาแล้วนะคะ ส้มได้ทำการสวมใส่ขณะขับขี่ สวมใส่ขณะซ้อน เริ่มตั้งแต่ feeling ในการสวมใส่หมวกเลยนะคะ ส้มรู้สึกได้ว่านวมกับผ้าที่เขาให้มาเนี่ยมันนุ่มมากๆ สัมผัสดี แล้วก็รู้สึกกระชับหัวมากๆค่ะ ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ท้ายทอย แล้วก็ข้างบนศีรษะ รู้สึกว่ามันไม่บีบรัดหน้าจนเกินไป ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ หมวกใบนี้เนี่ยตอบโจทย์คนที่ใส่แว่นด้วย เพราะส้มอ่ะเป็นคนใส่แว่นตาใช่ไหมคะ เวลาเราใส่แว่นเข้าไปเนี่ย หมวกใบนี้ไม่ดันแว่นเลยค่ะ มันไม่บีบตัวแว่นให้รู้สึกปวดขมับปวดหูเลย เวลาเราใส่ไปนานๆนะคะ สามารถใส่ได้สบาย และทัศนวิสัยในการขับขี่คือมองเห็นกว้างมาก เราหันซ้ายหันขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมองเห็นชัดเจน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ไม่มีอะไรมาบดบังสายตาเลยค่ะ ถือว่าดีเยี่ยมมากๆค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ เป็นเรื่องของเวลาส้มขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ หมวกใบนี้ที่มีน้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กรัมเนี่ย เวลาเราใส่ขับขี่ในช่วงความเร็วต้นและความเร็วกลางนะคะ จะไม่ส่งผลอะไรต่อการขับขี่เลยค่ะ เพราะว่าหมวกมีน้ำหนักเบาและนวมภายในเนี่ยกระชับเข้ากับรูปหน้าทำให้ลมที่ปะทะหน้ามาคือไม่ส่งผลอะไรเลยค่ะ แต่หากว่า เราขับขี่ในช่วงความเร็วสูง อาจจะทำให้ลมที่ปะทะมาทำให้หมวกเกิดอาการโคลงเคงได้ เพราะว่าในเรื่องของทรงหมวกด้วยเขาออกแบบมาเป็นสไตล์วินเทจนะคะ ที่จะเหมาะสำหรับขับขี่ในช่วงความเร็วต้นและความเร็วกลางค่ะ ขับชิลๆกินลมดูวิวข้างทาง ไม่ขับขี่เร็วเพราะว่าหมวกสวยขนาดนี้ใครเขาจะขับเร็วกันล่ะ เขาก็ต้องขับช้าๆให้คนมองหมวกสิคะสรุปแล้วนะคะ ส้มคิดว่าหมวก Torc T วัน ใบนี้นะคะ มีความคุ้มค่ามากๆ ในราคา หกพันเก้าร้อย บาท เพราะว่าความปลอดภัยที่เขาให้มาอยู่ระดับโลกเลยนะคะ เชื่อถือได้เลยค่ะว่าหมวก Torc แบรนด์สัญชาติอเมริกาใบนี้นะคะ ผ่านมาตรฐานทุกอย่างมาหมดแล้ว ที่สำคัญนะคะ ลวดลายกราฟิกคือสวยมาก บอกเลยว่าคุ้มค่าค่ะ ใครที่สนใจหมวกใบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Two Power Thailand ได้เลยค่ะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับหมวกวินเทจ หรือใครเคยใส่หมวก Torc T วัน รุ่นนี้มาแล้วก็มาแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ยังไงส้มก็ฝากพี่ๆทุกคนกดติดตามเพจ เอ็ม ที ซี ทุกช่องทางด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เอ็ม ที ซี Gear Review จะมารีวิวอะไรอีกก็ติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมขับขี่ปลอดภัย เปิดไฟใส่หมวกกันด้วยนะคะ